มากค่ะ โอ้ย เราจะขึ้นไปจุดถ่ายรูปที่เป็นเสาโทโรอิ แล้วก็ข้างหลังเป็นฟูจินะคะ ที่วัด Asama Shrine นะคะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก เขา
ไม่ต้องไปขึ้นแล้ว นี่ตรงนี้สุดยอดของฟูจินะคะ ถ้าฟ้าไม่ปิดนี้สุดยอดเลย นี่ค่ะ ปีนขึ้นไปเพื่อเสียวิว นี่ วิวแคมปิ้งข้างหน้าเขาเป็นภูเขาฟูจิเลยนะเนี่ย
เช้าวันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้ฟ้าเปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นคลิปด้วยการกินอาหารเช้าที่โรงแรมซูเปอร์โฮเทลฟูจิคาวากุชิโกะกันค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องขนมปังนะคะ โดยเฉพาะครัวซองค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ กรอบหอมสุดๆนะคะ ส่วนเมนูอื่นก็จะทั่วๆไปนะคะ กาแฟที่ญี่ปุ่นเขาก็จะใสๆนะคะ เรากินแล้วก็ยังไม่ค่อยหายง่วงเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ Kawaguchiko กันอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะย้ายโรงแรมใหม่นะคะ
นี่ค่ะ เค เอส House Fuji View นะคะ แต่ที่นี่เขาจะมีสองที่นะ แต่อันนี้คือจะเป็นฟูจิวิวนะคะ
บรรยากาศภายในโรงแรมนะคะ ด้านนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางค่ะ มองเห็นฟูจิได้จากที่พักเลยนะคะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราก็กรอกข้อมูลเพื่อเช็คอินก่อนนะคะ โชคดีมากเลยค่ะ เช้านี้มีห้องว่างพอดีนะคะ เราก็เลยได้เข้าห้องพักตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่านะคะ คราวนี้เราจะพักเป็นแบบห้อง private แบบญี่ปุ่นนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสองชั้นนะคะ ด้านบนจะเป็นแบบ private ค่ะ ด้านล่างจะเป็นแบบห้องพักรวม
อยู่นี่ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ มีห้องอาบน้ำชาย นี่ห้องน้ำชาย อันนี้ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำมีสามห้อง แต่ที่นี่ไม่มีผ้าเช็ดตัวนะคะ ต้องเช่าเขาผืนละร้อยเยนนะ อันนี้ห้องน้ำหญิงนะคะ เปิดเข้าไปก็จะเป็นสองห้องแบบนี้ค่ะ นี่ห้องน้ำก็โอเคสะอาดมากเลย นี่
มาดูส่วนของห้องพักกันดีกว่าค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ห้องน้ำรวมอยู่ด้านหน้านะคะ แต่ด้านในก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้าไว้ในห้องให้เราด้วยค่ะ
นี่ก็จะเป็น ไว้ปูที่นอนเองนะคะ ตรงนี้ บ้านหลังนี้บัง แต่ตรงนี้เห็นอยู่
ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เพื่อเก็บอุปกรณ์การนอนค่ะ เดี๋ยวกลางคืนเราก็เอาออกมาปูนอนกันนะคะ
นี่ค่ะ
ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปชั้นลอยกันค่ะ เพื่อไปดูวิวฟูจิซันที่ อลังการมากนะคะ
นี่นะคะ วิถีคนโซ ลื่นนะ นี่ค่ะ ปีนขึ้นไปที่สูงนี้ นี่ โอ้ ทำนี้
วันนี้ฟ้าเปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่อื่นกันค่ะ ที่นี่หากกลับมากลางคืนหลังสองทุ่มก็จะต้องใช้รหัสเปิดประตูกันเข้ามาเองนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องเดินไปที่สถานี Kawaguchiko นะคะ เพื่อไปซื้อ ticket bus นะคะ เป็น one day pass ถ้า one day pass เนี่ยจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เยน ถ้าสอง day ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะคะ ซึ่งเมื่อวานเรามาถึงเย็นแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อ ก็ต้องกลับไปซื้อใหม่ เพราะว่าซื้อวันไหนก็ต้องใช้วันนั้นนะคะ จะไม่สามารถใช้วันอื่นได้ค่ะ
นี่ค่ะ ถึงลอสันแล้วนะคะ ลอสันที่บอกว่าวิวสวยที่สุดในโลกเลย นี่ค่ะ ด้านนี้จะเป็นสถานีนะ
An announcement to passengers boarding the bus bound to Shinfuji Station.
คะ ไออันเนี้ยน่ากิน มากเลย ก็มีของกิน
The Shinfuji Station bound bus will arrive soon at bus stop number four.
มีของฝาก
ワンデイ大人さんにんぶん、えっと、レトロの方お願いします。
ระวังลื่นนะ
危険物を持ち込まないでください。
เมื่อเราซื้อบัตรพาสแล้วนะคะ เราก็จะได้แผนที่มาแบบนี้ค่ะ เขาจะมีบอกนะคะว่าสายสีแดงไปไหนบ้าง สายสีเขียวไปไหนบ้างนะคะ อันนี้เราจะใช้ได้สีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะคะ เราเลือกขึ้นบัสสีแดงก่อนนะคะ แล้วก็ไปป้ายสุดท้ายเลยค่ะ สถานีที่ ยี่สิบ ค่ะ Kawaguchiko Natural Living Center ค่ะ
の中に平成さんねんしがつにオープンしましたのよ。静かな佇まい。
ใช่ไหม นั่นนะ อันนี้ซื้ออะไรคะ นี่มีสตรอเบอรี่
ก่อนนะได้พวง
ไปดิ นี่มาตรง
ไม่หนูว่าชอบใส่มัดคัดอะ
สถานีที่ยี่สิบนะคะ
หัวปิด
แต่ว่าเมฆมาบังหัวฟูจิ เดี๋ยวเราซื้อผลไม้แล้วก็ไปนั่งกินริมทะเลสาบกัน
หัวละไม้ผลไม้
ไซมัสกัสสตรอเบอรี่เหมือนถูกกว่าเลยหรือเปล่า
ราคาเท่าไหร่วะ
อะไรหกร้อยอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อของกินแล้วไปนั่งกินริมทะเลสาบกันดีกว่า ไปค่ะ เมฆจะมาบังหัว เมื่อไหร่จะออกไปอ่ะ
ใส่หมวกอยู่ กินอะไรดีอุ้ยมีมันม่วงด้วย
ดังโงะดังโงะ
มันม่วงมันม่วงมีปลาด้วย
อุ้ยอันนี้น่ากิน อ่านี่เจ๊เอาไหม
อะไร
เนี่ย
ไม่เอาอะ
ซาลาเปาญี่ปุ่น
ยังไม่อยากเอาเลย
ปลานะ
เห็นไหม อ๋อปลา
เบื่อ
อันนี้ปลาแห้ง
เบื่อไม่มี เนาะ
นี่เป็นปลา เอานี้
เอาอะไรดีอะ
ราคาเท่านี้
เอาอะไรดีอะ
อ๋อ ก็เลือกว่าเอาซอสอะไร อ๋อ เอาคนละซอสไหม
คนละซอสแล้วก็ โอ้โอ้
อืมเป็นดัง อุ๊ยอันนี้น่ากินอ่ะ ด้านนี้ค่ะ ทะเลสาบ นี่ ดังโงะ
เราเดินมาทางขวาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นวิวแบบนี้ค่ะ
ว้าว เดินมาด้านข้างนี้เห็นแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สถานีแล้วก็ขึ้นรถแดงเพื่อไปสถานีป้ายที่สิบห้านะคะ จะไปศาลเจ้าบนภูเขาเพื่อไปดูวิวฟูจิกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราลงจากป้ายยี่สิบนะคะ แล้วเราก็ลงที่ป้ายสิบห้า มิวสิก มิวเซียม แล้วก็ลงมาเป็น Family Mart นะคะ แล้วก็หันหน้าเข้า Family Mart แล้วก็มาทางขวา ก็เดินมาเป็นทางแบบนี้ค่ะ พอตรงมาเรื่อยๆเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ จะมาเจอลอสันนะคะ ไม่มีหิมะเลยนะคะ แปลกมากเลยนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านเรือนของญี่ปุ่นเขานะคะ ไม่มีหิมะเลยค่ะ
เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ระยะทางจากสถานีป้ายสิบห้ามาก็ประมาณกิโลกว่าเลยนะคะ ใครที่มาแบบเช้าเย็นกลับไม่แนะนำให้มานะคะ เพราะว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยค่ะ เดินมาร่วม ยี่สิบ นาทีเลยนะคะ
นี่ค่ะ
ก็จะมาถึงแล้วค่ะ เลี้ยวขวาด้านนี้นะคะ
ถึงแล้วนะคะ
Kawaguchiko Asama Shrine ค่ะ
ศาลเจ้าอาซาม่านะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของการบูชาทางศาสนาของภูเขาไฟฟูจิค่ะ
ยังไม่มีหน้า
โดยมี อายุมานานกว่าพันปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนเขานะคะ เพื่อไปถ่ายรูปจุดชมวิวที่สวยงามแล้วก็กำลังฮิตตอนนี้เลยค่ะ เป็นเสาโทโรอินะคะ ด้านหลังจะมีภูเขาไฟฟูจิอยู่ค่ะ
นี่นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกทางไปเรื่อยๆนะคะ แต่ป้ายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ คิดว่าน่าจะใช่ <laughs> ค่ะ เจอแล้ว เห็นเสาแล้วค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ พอตรงศาลเจ้าใหญ่แล้วก็หันหน้าเข้าศาลเจ้านะคะ แล้วเราก็หันหน้าออกศาลเจ้าดีกว่า แล้วเราก็เดินตรงออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นเสาโทริอิแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นทางขึ้นไปนะคะ
มากค่ะ โอ้ย เราจะขึ้นไปจุดถ่ายรูปที่เป็นเสาโทโรอิ แล้วก็ข้างหลังเป็นฟูจินะคะ ที่วัด Asama Shrine นะคะ เดินขึ้นมาเหนื่อยมากเลยค่ะ ดูทางสิ เขาทั้งลูกเลย นั่งข้างหน้าอยู่นะ ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก เขา
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อคิว เพื่อจะถ่ายรูปจุดตรงนี้นะคะ จะมีค่าเข้าคนละร้อยเยนด้วยนะ แต่พอขึ้นมาฟ้าเริ่มปิดแล้ว
Huh? No more, cannot see them at the top of the mountain. That is no, but cannot see them.
ต่อแถวนานมากค่ะ
ไงมีฟังเพลงไป
ฟ้าก็จะปิดแล้ว
ก็ได้แค่ประมาณนี้นะคะ แบบที่หวังไว้ก็จะไม่ได้นะคะ เพราะคนยืนกันเต็มเลย จะหามุมถ่ายอะไรต่างๆก็ยากมากค่ะ ก็เดินลงกันดีกว่าค่ะ พอตอนลงเราเพิ่งมาสังเกตนะคะ ว่าจุดตรงนี้สวยมากเลยนะคะ ถ้าฟูจิยังไม่ปิดไปซะก่อนนี่คงอลังการมากเลยค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
เมื่อกี้เราขึ้นทางที่เป็นเขานะคะ แต่นี้เราจะลงทางที่เป็นถนน
It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ก็ลื่นนะคะ เดินระวังนะ โอ้มีรถมา รถขึ้นไปโอ้ เฟิร์สรถมานะ แล้วก็มีแคมปิ้งด้วยนะคะ นี่ อู้อู้ที่พักเหมือนในนี่เลย เหมือนเขาค้ออะไรแบบนี้เลย แคมปิ้งไว้ นั่งชมวิวกันแบบนี้ โอ้วิวแคมปิ้งข้างหน้าเขาเป็นภูเขาฟูจิเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอด วิวดีมาก โอ้ นี่ค่ะ
คาเฟ่ด้วยนะคะ
รีทรีต แคมป์ นี่เราอยู่ไหนกันคะเนี่ย
อยู่ในต้นไม้หลายร้อยปี
เรามาเดินป่า
ไม่งั้นตรงนี้อลังการเลยนะเนี่ย ดูดิ
อืม
เดินไล่ตรงถนนลงมาแล้วก็มาถึง ทางพื้นราบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินกลับไปที่ป้าย สิบห้า เพื่อนั่งรถบัสกลับแล้วค่ะ สรุปใช้เวลาเกือบทั้งวันเลยนะคะ คือไม่สามารถไปไหนต่อได้แล้วค่ะ เพราะตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวต้องขึ้นบัสกลับไปที่พักแล้วนะคะ
ฟูจิปิดแล้วค่ะ ได้ถึงแค่ เร็วจังเลย
บ้านพวกนี้เข้ากับเขา
ช่วงเย็นนี่จะรอบัสนานมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงป้ายสองนะคะ
ไม่ต้องไปขึ้นแล้ว นี่ตรงนี้สุดยอดของฟูจินะคะ
เขาไฟ
ถ้าฟ้าไม่ปิดนี่สุดยอดเลย ที่กัดก็คือลงบัสป้ายสอง แล้วก็เดิน
แล้วก็จะเห็นลอสันตรงนั้น
ลอสันที่วิวแบบสวยกว่าลอสันที่ฮิตอีก
ที่ไม่มีตึกเลย
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาสุดยอด ว้าว เดี๋ยวตอนเช้าเรามากันดีกว่านะ
โอ้ยไม่น่ามาปิดตรง หัวฟูจิเต้เลยอะ
<laughs> นี่จะพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ จะห้าโมงแล้ว ฟ้าสวยมาก ฟูจิก็ปิดไปแล้ว หัวฟูจิ
ปิดตั้งแต่บ่ายสอง
วันนี้เดินกี่โลแล้ว
โอ้ไม่อยากจะพูด
<laughs> ไม่ต่ำกว่า ห้า กิโลนี่
เออน่ะเป็นสิบป่ะพี่ปูว่า
<laughs> หรือว่าลดลด ถึงที่แล้ว
แต่นี้หมอซัดได้หมดแล้ว
เนี่ยหิมะไม่มีแดดแรงละลาย
แปดโมง
นี่ค่ะตรงนี้
ที่หกเมตร
ถ้า
ได้กินอีกแล้วของอร่อย
หมอกไม่มาปิดนี่อลังการมากเลย
เดี๋ยวพวกเราจะเข้าซูเปอร์นะคะ ก็คือเบลซูเปอร์เดิมจากที่เมื่อคืนก่อนนะคะ อยู่ใกล้กันค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะไปกินอาหารที่ห้องพักนะคะ โชคดีมากเลยค่ะ คืนนี้มีการแสดงพลุด้วยนะคะ เราสามารถชมพลุได้จากดาดฟ้าที่พักเราเลยค่ะ
ฉันจะไป มือถือ
จุดเนี้ยดีจัง จุดสองอันเลยอะดูดิโอ้
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางเข้าโตเกียวกันแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ อ้อ ท้ายคลิปมีรูปสวยๆมาฝากด้วยนะคะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ